อ่าแก้วออกอีกหนึ่งใบครับ เรามีสินค้า rare item จำนวนมากนะครับ
Rare item rare item rare item
เรียนเชิญนะครับจับจองที่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเบียดไม่ต้องแย่งกันนะครับบ่อเรากว้างครับ
เราเล่นอันนี้สนุกดี
ของซุ้มตักไข่นะครับบัตรเบอร์ละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับบัตรเบอร์ละยี่สิบบาทครับ
สำหรับผ้าป่าลอยฟ้า
มีรางวัลทุกไข่นะครับ
ยมอาที่คุณจะไม่รู้จะแวะไปจุดไหนก่อน มันจะแวะเข้ามาทำเข้ามา ทำบุญผ้าป่าลอยฟ้านะจ๊ะคุณโยม ไม่ว่าคุณโยมที่จะเข้าทางประตูหน้าวัดทางผ้าป่าลอยฟ้าจะคุณโยมผ้าป่า
ต่อไปนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านสายทานศรัทธา เรามาทำบุญพระป่าลอยฟ้า นะถือว่าเป็นบุญสูงบุญเด่นบุญลงบุญ
ครับขอบคุณทุกท่านครับ
ได้เบอร์สามกับเบอร์สองนะครับ ดูดิ
จากใครรอบปกตินะครับเรียนเชิญซื้อบัตรซื้อตั๋วทั้งนั้นเลยครับ
มาแล้วมาแล้วรางวัลของเรา เราได้แค่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค
คุณผู้ชม ผมผม ขายยังไงครับ
สามแผ่นยี่สิบค่ะ
เท่าไหร่นะ
สามแผ่นยี่สิบค่ะ
โอเคเอายี่สิบบาท